วันนี้เขาเรียกว่าโคตรยับไงฮะ
เสื้อผ้าก็ยับ ตัวก็ยับ
สติก็ยับ
ไม่มีตั้งแต่เริ่มแล้วจ้า
อร่อยอ่ะ แต่แรงนะแก
สวัสดีค่ะ เปิดตัวเออ
อ่ะเอาไปเลยเอา ขอทำไม
วันนี้นะคะเป็นเทปต่อเนื่องที่น้องแชมป์มายาลาบมา เขาก็บอกว่าพวกพี่อะถ้าแบบซ่าจริงพวกพี่ก็ต้องมานะงานโคตรยับ
อยากเห็นเหมือนกันว่าค่ายยับมันจะยับขนาดไหน
เออเห็นเขาพูดกันนักหนาว่าแบบมันยับสุดๆแบบมันยับสมชื่อไหนดิ อ่ะสวัสดีค่ะพี่ปิงเป็นผู้จัดการของน้องแชมป์นะคะ
อ๋อนี่พี่ปุ๊กค่ะเจ้าของสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าค่ายนี้คือยับจริงยับมากเลยเหรอเดี๋ยววันนี้หนูจะได้เห็นปะ
วันนี้เขาเรียกว่าโคตรยับไงฮะ
ในงานโคตรยับวันนี้คือมีอะไรพิเศษที่แบบว่าพวกหนูต้องกรีดกรีดกรีดบ้าง อ่ะให้พี่อาพูด
หนีหนี
ไปไหนอะ ไปไหนอะ
วันนี้ทุกคนจะยับเสื้อผ้าก็ยับ ตัวก็ยับ
สติก็ยับ
ไม่มีตั้งแต่เริ่มแล้วจ้า
อ๋อ
เดี๋ยวพาเข้าไปเจอ welcome drink ก่อน
Well, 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 welcome. Show you what I got, what you want, I can do it, welcome. Well.
เกลียดกันใคร
นี่ก็คือขายกันเอง
แก๊งหัวหมอเราปาร์ตี้อยู่มันไม่มีข้าวกินใครอ่ะก็ต้องขายได้เรามันก็คือพวก สิบแปดโมง
ตอนนี้ราคา สี่สิบ บาท แต่ตอนตีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะเพิ่มเลข ห้า เข้าไปข้างหน้าเลขสี่นะห้าร้อยสี่สิบ
สิบแปดโมงสิบแปดโมง
มีความดิ้งด้วยครับ
กลัวเหมือนกัน
มันแรงเดี๋ยวฟังเหล้าบวยหมักยี่สิบปี
อ่ะชนครับชนครับขอบคุณครับ
ชนครับ welcome drink เนาะ
อุ้ยแมง
อร่อยอ่ะแต่แรงนะแก
แรงเหมือนกันแรงเหมือนกันจริงๆ
ไม่ได้คืออย่าแซวอย่าแซว
พลอยอย่าแกล้งเขาพลอยนิสัยไม่ดีเลย
พอทำไม
คุณโจ้ผู้บริหารแห่งค่ายยับผู้ยิ่งใหญ่ วันนี้งานยับเนี่ยใช้ชื่อว่าโคตรยับมันมีอะไร hidden มากกว่านั้นคือมันเทศกาลอะไรคะหรือยังไงคะ
เห็นมีเด็กใหม่เต็มเลย
เออ
ต้องอยู่จนจบแล้วจะได้เห็นความลับ
บอกหน่อยได้ไหมบอกก่อนบอกก่อนนิดนึง
ครบรอบห้าปีครับเปิด น้องที่ยังไม่ได้ปล่อยครั้งแรก
วันนี้มีศิลปินกี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ที่ปล่อยมาแล้วมีเก้าคนครับแล้วก็วันนี้ที่จะได้เห็นมีอีกสองคน
ขอชื่นชมค่ายยับ
ขอบคุณมากครับ
ศิลปินทุกคนที่อยู่ในค่ายยับเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็รอบด้านทุกคนเลยทำเพลงออกมาก็เพราะมาก
ค่ายมี character ที่ชัดเจนมากแบบคือเออชอบอ่ะผู้บริหารเก่งมาก
congrats แล้วกันนะคะล่วงหน้าว่าแบบว่าขอให้ success
ไม่เจอศิลปินหน่อย
เชิญที่ชั้นสองเลยครับ อัตตา
ที่อยู่ในเจ็ดศูนย์สี่ไม่มีเสียงกลองไม่ได้ลองเขียน beat ไม่มีเศษกระดาษที่ฉีก เก็บของให้พร้อม
จีนี่พักครับ
อยู่รอให้ฝนมันซาก่อนรอให้ฝนมันเบาก่อนดื่มชาร้อนสักแก้วก่อน ไป
อาอินครับ
Come and get you, fly away with me. I want you, go free your mind to higher state, no questions. Living life no different. Come find me cooking in the kitchen.
เนม เอ็ม ที ครับ
สถานการณ์ฉุกเฉินพลังงานกูใกล้จะหมดต้องการกำลังเสริมอ่ะ สถานการณ์ฉุกเฉินนะกูแค่อยากจะมาสังสรรค์ไม่ได้อยากสรรเสริญนะ
จะมีโชว์อะไรพิเศษที่พวกพี่ต้องเตรียมตัวปะมีโชว์กันทุกคน ทุกคนเป็นมองหน้าผู้บริหารแล้วก็แบบผู้บริหารไม่พูดกูพูดไม่ได้
เตรียมตัวเต้นอย่างเดียวผมว่าเตรียมเตรียมตัวเซิร์ฟอย่างเดียว
มีเล่นเกมด้วยครับเก้าอี้ดนตรีแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ
มีเงินรางวัลบ้างเงินรางวัล
เฮ้ยสปอต จะขึ้นไปเล่น
ของผมนะก็จะมี rap and roll ครับ เหมือนชื่อแนวดนตรีด้วยนะ แต่ว่าจริงๆก็คือ roll ตีสายไหมครับ
ถ้าโรตีสายไหมมันมันเล็กจังเลยอ่ะ
ถ้าแอบได้นะถ้าได้นะ
จะทำในสิ่งที่หนูถนัดที่สุด คือการร้องเมียวไปเรื่อยๆ
เห็นไหม
ตรงนี้จริง
ห้องสองห้องสองต้องเอาใหม่ไหมต้องเดินเข้าใหม่ไหมครับ
โอ๊ยบอกไปหมดแล้วเนี่ย
อุ้ยแกเฮ้ยชอบมาก คนนี้มันเป็นแบบนั่งแบบแข็งๆมันมันยังไงคะ
posture ปกติ
ปกติเหรอคะสวัสดีค่ะ
ดาราแก
อ๋อค่ะ ไม่มีเสียงร้องให้แล้วจบกัปตันค่ะเป็นยังยับนะคะยังไม่ได้เดบิวต์นะคะ
มัน มันพูดภาษาอะไรวะ
น้องแป้งเกาชานี่นะคะเดบิวต์ไปแล้วนะคะเอาจริงๆฉันนั้นพอจะแบด
มันไม่ได้ร้องนี่นี่พี่
ร้องยังไงร้องให้ฟังหน่อยร้องให้ฟังหน่อย
เอาจริงๆฉันมันโคตรจะ baddie I call you
อยากดึงลิ้นไม่ให้ลองละ
รู้บ้างไหมฉันเริ่มจะทนไม่ไหวเอาจริงๆฉันมันโคตรจะ baddie I call you daddy ฉันจะทำให้ nasty เตรียมใจไว้ให้ดี
ฟิซซี่นะคะสสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับฟิซซี่ครับ
เป็นสไตล์ช่างแม่งฉันขอรักเธอก่อนแล้วกัน
ไปกับฉันเลยเพราะเลือดมันร้อน ฉันขอรักเธอก่อนแล้วกัน ก็ใครมาแย่งเธอไปก่อนฉัน กลัวรักแล้วเสียใจอีกครั้งแต่เธอนั้นน่ารักสักขนาดนั้น
พี่ดาราคนต่อไปนะคะ คุณคือใครใครคือคุณคุณคือใครขอบคุณค่ะ
ผมคือเดซี่นะครับ ยังไม่ได้ปล่อยเพลงแต่ว่าถ้ามีชื่อเสียงก็มาจาก I Can See Your Voice
เปิดตัวเหรอเปิดตัวเออ
อ่ะเอาไปเลย
สวัสดีค่ะ
เออ
ชื่อ Flower ฟ้า ชื่อ Flower ฟ้านะคะ
ปล่อยเพลงไปด้วย
ใช่ค่ะ
เพลงว่า
ชื่อ Follow นะคะร้องว่า
Follow follow follow
เดี๋ยวนะ
ขี่ช้างด้วยนะคะ
ขอโทษนะคะมีศิลปินเพิ่มเหรอคะ มึงลุกออกมาทำงานค่ะ อ๋อ
เป็นรุ่นพี่ตักเขาเขียนให้สุดเลยยัง
เออมีไม่ชอบใครไหมเน้น
ให้ดูสายตาเป็นคำตอบ
มันไม่รู้ตัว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 
follow follow
มึงนั่นแหละอย่างนี้เนาะ
เกลียดเกลียดเอาไปก่อนแกล้ง
อยากรู้ว่าตัวเธอเป็นยังไง
ที่เธอพูดมาเธอพูดออกมา
ท้องไปบนถนนยามราตรี ถึงแสงดาวที่ว้าวว้าว
Back my hate, but no temptation for your love. That's why I'm telling you we are.
โอ้ยเอาไงอะเอาไงอะแล้วไงอะแล้วไงอะยังไงอะยังไงอะยังไงอะ เก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ
ยกนี้กูบุกมันหนักเหมือนว่ากูเป็นไทสันไหมอ๋อถึงหน้ากูจะไม่หล่อแต่ก็ทำเมียมึงข้างใคร Yo stay in your lane don't call this way don't take a step all you get lay ก็มองมึงจากที่สูงได้ซิกเล็กกับเบียร์แทร็กนี้กูแวะมาจนละกรรมและกูก็ disappear เธอชอบกูเป็น
ขนาดเมื่อกี้นี้เข้าไปที่ห้องอ่ะพลอยยังเหนื่อยเลยอ่ะวุ่นวายสุดๆ
แก มันวือมากสิบเอ็ดศิลปินมันวือมากจริงๆ
เหนื่อย วันนี้ก็ขอบคุณยับนะคะ ที่ชวนพวกเรามานะคะ เรารู้สึกได้ถึงความยับของโคตรยับ
สมชื่อมากไม่เสียชื่อเลยที่ตั้งชื่อค่ายว่ายับ
เออ <laughs>
I love to do, so I did. I do it long, my life sing. I like to sing, but I quit. My way up, one up, 'cause my